สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้เราจะมาทำงานเกี่ยวกับเรื่อง วิดีโอบ้างนะครับ ซึ่งหัวข้อก็คือแทรกวิดีโอบนสไลด์คราวนี้ในคอนเซปต์ของการแทรกวิดีโอบนสไลด์เนี่ย มันก็จะมีทางที่คุณจะนำวิดีโอเข้ามาเนี่ยนะครับ ผมขอเน้นว่า 3 ทางหลักๆแล้วกันนะครับ 1. คุณมีไฟล์วิดีโออยู่บนเครื่องคุณอยู่แล้ว นะครับก็นำเข้ามาเลย 2. เราไม่มีไฟล์วิดีโออยู่บนเครื่องครับก็สามารถไปนำเข้ามาจากเว็บได้ นะครับแต่ในความหมายคำว่านำเข้าจากเว็บเนี่ยแปลว่าคุณก็ต้องมีแหล่ง ที่จะไประบุถึงว่าวิดีโอชุดนี้อยู่ที่ไหนซึ่งส่วนใหญ่เราก็นิยมที่จะเข้าไปที่ตรง YouTube นะครับเราก็ก๊อปลิงก์ YouTube มาแปะเข้าไปที่มาตัว PowerPoint เดี๋ยว PowerPoint ก็จะดึง วิดีโอจาก YouTube เข้ามาเองครับแต่วิธีนี้มีข้อจำกัดนิดหน่อยเวลาที่คุณอยากจะโชว์ present นำเสนอ present แปลว่าในขณะนั้นเครื่องคุณก็ต้องต่ออินเทอร์เน็ตได้ นะครับเพราะมันจะต้องเข้าไปดึง ลิงก์วิดีโอจาก YouTube เว็บไซต์นั่นเองนะครับ วิธีที่ 3 ครับ คุณสามารถบันทึกหน้าจอคุณโดยผ่านโปรแกรม PowerPoint เลยครับ ให้มันเป็นรูปแบบวิดีโอเช่นคุณอาจจะต้องการสอน วิธีการใช้งาน Microsoft Excel วิธีการใช้งาน Microsoft Word คุณก็บันทึกจากหน้าจอคุณเองครับเปิดตัว PowerPoint ขึ้นมาแล้วก็บันทึกการใช้งาน Word Excel ให้กลายมาเป็นวิดีโอเดี๋ยวไปดูวิธีการกันครับ สุดท้ายครับพอคุณได้วิดีโอมาแล้ว บางครั้งความยาวมันอาจจะยาวไปคุณอาจจะขอล่นหน้าสักหน่อยนึงเข้าไปสัก 5 นาที ล่นหลังอีกหน่อยนึงอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราสามารถปรับซ่อนบางส่วนได้ครับแต่ย้ำว่าซ่อนได้แค่เพียงส่วนหน้าหรือส่วนหลังเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถซ่อนส่วนกลางได้อ้าวเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันครับก่อนอื่นครับเราจะกลับไปที่ไฟล์เดิมเรา ซึ่ง New Slide ขึ้นมาใหม่ตามปกติเป็นหน้าว่าง เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการนำเข้าแบบแรกครับแบบง่ายๆก็คือเอาไฟล์จากบนเครื่องครับวิธีการผมก็ไปที่ Insert ครับ ไปที่แท็บ Insert นะฮะ แล้วก็มองไปทางด้านขวามือครับ คำสั่งชื่อว่า Video แล้วก็เลือก This device นี่เป็นวิธีแรกนะครับนำเข้าจากไฟล์ที่อยู่บนเครื่อง This device เครื่องตัวเองครับหรือว่า This computer แล้วแต่ว่าเราใช้เวอร์ชันอะไร กรณีตัวอย่างนี้ผมขอสมมติผมอยู่ที่ดาวน์โหลดผมมีไฟล์วิดีโออยู่ไฟล์หนึ่งครับ ซึ่งนามสกุลของไฟล์วิดีโอที่คุณนำเข้าได้โอ้โหมีหลากหลายมากครับ นี่คือประเภทไฟล์วิดีโอที่คุณนำเข้าได้ทั้งหมดครับ ถ้าคุณได้รับไฟล์นามสกุลเหล่านี้ พวกนี้นำเข้า PowerPoint ได้หมดครับแต่ตัวอย่างของผมตอนนี้ ผมจะนำเข้ามานะครับ ของผมก็จะมีไฟล์ นะครับเป็น MP4 นะครับ คลิกเลือกชื่อไฟล์แล้วก็ insert นะครับแล้วก็ลอง play ได้เลยครับนี่คือข้อดีครับสามารถ test ได้เลย เห็นไหมครับ คือเราไม่จำเป็นต้องรอโชว์นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องรอโชว์เต็มจอถึงจะเล่นได้ตั้งค่าให้เล่น เวอร์ชันใหม่ๆเขาจะมีปุ่มที่เป็น bar control อยู่ด้านล่างให้เรา play ได้เลยครับ นะครับอันนี้ผมให้ดูภาพ นะครับนี่คือวิธีการนำเข้าวิธีแรกครับ นำเข้าจากไฟล์ นำเข้าจากไฟล์นะครับมาดูวิธีที่2ครับ นำเข้าจากเว็บ แต่วิธีนี้ที่เคยย้ำไปแล้วครับว่าคุณจะต้องไป Copy แหล่งวิดีโอนั้นก่อนผมยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ YouTube เว็บไซต์นะครับ เข้าไปที่ YouTube เว็บไซต์
One of the great challenges in this work
สมมติการว่า
is knowing enough about a
ผมจะ ไปดูประวัติของ Microsoft หน่อยว่าที่มาที่ไปของ Microsoft เป็นยังไงผมก็พิมพ์ นะครับเป็นภาษาไทยเหมือนเราค้นหาทั่วๆไปครับประวัติ Microsoft ผมก็พิมพ์ตรงๆเลยครับประวัติ Microsoft ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ Enter ก็เหมือนการค้นหาผ่านในเว็บไซต์ YouTube ทั่วๆไปครับ แล้วก็เลื่อนดูว่าคุณอยากจะดูอะไรก็ได้ที่ผมขอดูว่าเรื่องจริงของบิลเกตที่คุณอาจจะไม่เคยรู้อะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ ผมก็เลือก แล้ว เดี๋ยวผมจะขอ Copy ตรงนี้ไว้ครับ
คุณคงรู้จักบิล เกตส์ ชายผู้ก่อตั้งบริษัทไมโครซอฟท์ที่เข้ามามีบทบาท
จุดสังเกตคือคุณต้องก๊อปตรงนี้ครับ ต้องก๊อปลิงก์ไปครับต้องก๊อปลิงก์ นะครับก๊อปลิงก์ตรงนี้ไปนะฮะคลิกขวา Copy Highlight Copy ว่ากันไปครับ เสร็จแล้วคุณก็ได้ลิงก์เรียบร้อยแล้วคุณก็กลับไปครับ นะครับกลับไปที่ PowerPoint แล้วก็ไป Insert คำสั่งใน PowerPoint นะครับเมื่อ copy link แล้วก็ไปที่ Insert เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่วิดีโอที่เดิมครับแต่คราวนี้เราจะเลือกเป็นออนไลน์วิดีโอครับ มันจะให้เราระบุที่เราไป Copy มาในเกตนั่นแหละครับนั่นคือที่มาว่าทำไมถึงต้อง Copy ก่อน แล้วผมก็เอาที่ของ Copy มาวางก็คือ Ctrl V แล้วก็ Insert ครับ แล้วก็รอมันโหลด แต่การนำเข้าวิธีนี้นะครับ เห็นไหมครับง่ายดีครับ ไม่ต้องเซฟไฟล์บนเครื่องครับการนำเข้าวิธีแบบนี้
คุณคงรู้จักบิลเกตส์ชายผู้ก่อตั้งบริษัทไมโครซอฟท์ที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตของผู้คนทั่วทุกมุมโลก
เห็นไหมครับ โอเคนะครับ
และใน
นี่คือวิธีการในการนำเข้าจากเว็บ ที่เรากำลังเห็นภาพอยู่ตอนนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพตรงนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวขอแทรกภาพเข้ามาประกอบร่วมเล็กๆก็เอาจากเครื่องเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะให้เห็นการปรับแต่งว่ามันมีข้อจำกัดบางอย่าง สำหรับที่นำเข้ามาจาก ออนไลน์เพราะเราใช้เป็นการก๊อปลิงก์ครับ อันนี้ผมก็เป็นนำจากเครื่อง อันดับแรกที่เราเห็นภาพชัดๆครับเราไม่มี bar control แต่ว่ายังไงจากลิงก์มันก็มีให้เราคลิก play อยู่ดีแหละครับอันนี้คือความต่างกันนิดหน่อยแต่มันก็เล่นได้ทั้งคู่นะครับ bar control กับบนเว็บ แต่เดี๋ยวมันจะมีจุดต่างตอนตกแต่งครับคราวนี้ไปดูวิธีที่3ต่อครับผมขอแนะนำวิธีที่3ผมจะบันทึกวิดีโอ การสอน การเปิดเข้าไปที่ Microsoft Word แล้วก็ ปิด Microsoft Word ออกมายกตัวอย่างสาธิตเล็กๆนะครับเพื่อจะได้ไม่กินเวลามาก เหมือนเรากำลังสอนวิธีการเข้าสู่ Word แล้วก็ปิดออกมานะครับเปิดเข้าไปใช้งานแล้วก็ปิดโปรแกรม แต่เป้าหมายทั้งหมดนั้น ผมต้องการบันทึกเป็นวิดีโอครับ พูดง่ายๆคือบันทึกหน้าจอตัวเราเนี่ยครับฉะนั้นอันดับแรกที่คุณต้องทำก่อนก็คือ คุณก็เคลียร์พื้นที่หน้าจอก่อน อันนี้จำไว้นะครับ เคลียร์พื้นที่หน้าจอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเวลาบันทึกมันจะบันทึกหน้าจอคุณทั้งหมดถ้าคุณมีหน้าต่างเกะกะมันก็จะบันทึกไปด้วยมันดูไม่สวยไงครับ ขั้นต่อมาครับ คุณก็กลับไป นะครับ ที่ วิดีโอคุณตะกี้ที่ตัว present คุณตะกี้ที่คุณอยากจะเอาวิดีโอมาวาง นะครับที่จะเอามาวางนะครับ เสร็จแล้ว คุณก็ไปเลือกคำสั่ง insert นะครับ พวกนี้ แล้วคุณก็มาที่ คำสั่ง ด้านขวามือสุดครับมันจะมีคำสั่งชื่อว่า screenshot นะครับ คำว่านะครับ record screen นะครับบันทึกหน้าจอมันคือคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับพวก screenshot นะครับแต่คำสั่งก็จะเป็น screen recording นะครับมันเป็นการบันทึกเล็กๆ นะครับมันจะมีคำสั่งอยู่ด้านขวามือครับ นะครับ insert screen recording พอคุณคลิกคำสั่งนี้เรียบร้อย มันจะมีแถบเครื่องมือโผล่ขึ้นมาแบบนี้ครับ จะมีแถบเครื่องมือโผล่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วให้เรา วาดหน้าจอครับให้เราวาดหน้าจอ นะครับเมาส์คุณก็จะเปลี่ยนเป็นรูปเครื่องหมายบวกครับแล้วก็ทำการวาดตั้งแต่มุมที่เราต้องการครับหน้าจอมุมซ้ายบนลากมาจนถึงขวาล่างเครื่องมือก็จะโชว์ให้เราปรากฏแบบนี้แหละครับ พอเราวาดเสร็จเรียบร้อยคลุมมาจนถึงครบพื้นที่ความกว้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มเครื่องมือเรานะครับปุ่มเครื่องมือเราก็จะเป็นรูปเหมือนกับ วงกลมสีแดงครับ ให้เรากด Record ที่วงกลมสีแดงครับมันจะเริ่มบันทึกหน้าจอครับ แล้วเราก็ สอนเรื่อง Microsoft Word ใช่ไหมเราก็เปิด Microsoft Word ครับ ก็เปิด Microsoft Word ขึ้นมาครับ แล้วก็สอนการเปิด Microsoft Word ตามที่เราอยากจะสอนนะครับอันนี้วิดีโอนี้สาธิตว่าเป็นการเปิด Microsoft Word แล้วก็ปิด Microsoft Word เท่านั้น เสียงทุกอย่างที่คุณพูดเข้าไปมันก็จะมีการบันทึกลงไปครับ เสร็จแล้ววิดีโอนั้นก็จะมาปรากฏที่ นะครับ สไลด์เราหรือไม่ขึ้นอยู่กับเครื่องมือต่อครับคุณก็ต้องมาที่เครื่องมือตรงนี้ พอคุณสอนหน้าจอเสร็จเรียบร้อยปิด Word เรียบร้อยนะครับคุณก็มาคลิกที่ปุ่ม stop พอคุณคลิกปุ่ม stop เรียบร้อยวิดีโอก็จะมาปรากฏบนสไลด์เราครับ แค่นั้นเองครับขั้นตอน นะครับ ผมบอกได้เพียงแค่ขั้นตอนนะครับเพราะว่าหน้าจอเรามีการบันทึกอยู่ นะครับเราไม่สามารถ stop ได้ ฉะนั้นบอกขั้นตอนให้ทราบ นะครับ ว่าคุณจะต้องเริ่มยังไง นะครับใครตามไม่ทันก็ย้อนไปดู ในวิดีโอชุดนี้ที่ผมบอกขั้นตอนแล้วทุกคนก็พยายามทำตาม นะครับ โอเคนะครับ นี่คือคอนเซปต์ของการบันทึกผ่านหน้าจอครับ นะครับบันทึกผ่านตัวหน้าจอ คราวนี้มาดูการตกแต่งครับ มาดูการตกแต่งบ้างนะครับตอนนี้เพราะว่าเรามีรูปวิดีโอเข้ามาแล้วรูปจากที่เรานำบนเครื่องรูปที่เรามาจากเว็บไซต์ ผมบอกว่าในส่วนของวิดีโอที่มาจาก บนเครื่อง มันเริ่มตั้งแต่นาทีที่ไปจนถึงจบที่ประมาณนาทีที่ 7ผมบอกว่ามันยาวไป นะครับเดี๋ยวดูภาพก่อนนะครับเอาเห็นภาพประกอบเล็กๆก่อน ผมเพลย์ดูก่อนนะครับ นี่เป็นเรื่องของไทเทลก่อนนะครับผมดูวิดีโอแล้ว ชมวิดีโอไปนะครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำ
นะครับ
เกี่ยวกับ Office 365 ว่าคืออะไรนะครับ
จากกรณีตัวอย่างนี้สมมติ มันเดินมาใกล้ๆจบแล้ว
ทีนี้ก็ตัดสินใจกันนะครับว่าจะใช้ Office 365 หรือเปล่า
นะครับ ผมสมมติการอย่างนี้นะครับ
แต่สำหรับฝ่ายเทคโนของ โรงเรียน
ผมยกจากสมมติอย่างนี้ วิดีโอชุดนี้มีความยาวนะครับ ประมาณ7นาที40กว่านาที40กว่าวินาที ผมบอกมันยาวไป ผมมีเวลานำเสนอแค่ 5 นาที ถ้างั้นผมจะหาทางตัด นะครับ ตัดจากด้านหน้าเข้ามาสัก 1 นาที ตัดจากด้านหลังเข้ามาอีกสัก 1 นาที เอาแบบนี้นะครับ มันเป็นการซ่อนครับ ต้องย้ำว่าเป็นการซ่อนเท่านั้น ไม่ใช่เป็นการตัดไฟล์วิดีโอจริงๆนะครับ เราไม่ได้มีโปรแกรมในการตัดต่อวิดีโอ เราแค่มีการ ตกแต่งซ่อนบางส่วนเท่านั้นเอง วิธีการไปดูครับ วิธีการทำก็คือคลิกวิดีโอที่คุณอยากจะซ่อนบางส่วน อันนี้เป็นภาพวิดีโอที่มาจากในเครื่องนะครับ ย้ำ คลิกแล้ว เวลาเราจะปรับแต่งเราก็ไปที่เครื่องมือวิดีโอครับ มันก็จะมีวิดีโอ format playback ว่ากันไปครับ เลือกมาที่ playback ครับ คำสั่งจะมีให้เราเลือกอยู่ด้านซ้ายหน่อยครับ ชื่อว่า trim video นะครับ trim video เป็นการตัดตอนวิดีโอเล็กๆนะครับ คลิกเข้าไปครับ ผมต้องการ ล่นเวลาเข้ามาจากด้านหน้า นะครับ เริ่มที่เท่าไหร่ดี ผมบอกเริ่มที่นาทีที่สัก นาทีที่2ก็คือล่นเข้ามา จบสักนาทีที่6นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเอาเป็น0แล้วกันนะครับ สมมุติแล้วกันนะครับ นี่คือการล่นเข้ามาครับ ผมล่นเข้ามานะครับ สมมุติในการนะฮะ เพื่อให้วิดีโอมันกระชับขึ้น นะครับ ก็ไล่ไป 2 3 4 5 6ก็ประมาณ4นะครับ โอเค อันนี้ผมตัดไปประมาณ 3 นาทีนะครับ คราวนี้ลองเพลย์ใหม่ครับ ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าแต่กี้ตอนผมไม่เห็นเริ่มเลยเริ่มต้นเลยนะ วิดีโอมันเริ่มมีไตเติลมีเพลงอะไรก่อน
เป็น
เห็นไหมครับ
Word Excel PowerPoint นะครับ
วิดีโอก็เริ่มเลยครับ
แต่รอบนี้ Microsoft Office ทำงานบนคลาวด์เนี่ย
มันจะไม่มีไตเติลเพลงแล้ว แล้วพอเวลาไปจบล่ะ
โปรแกรมที่
ดูนะครับ
เป็นจุดเด่นเลยก็คือ OneDrive นะครับ
แปลว่ามันจะกินเวลาแค่ประมาณ
ก็เราไปเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ก็เหมือนกับ
4 นาที เพราะว่าผม เริ่มที่นาทีที่
Google Drive นั่นเอง
2
เรามาดูหน้าตาของ
ไล่มาเรื่อยๆ เวลาจบที่สุดก็คือจบที่นาทีที่
Microsoft Office Word 365 กันนะครับ
4 เห็นไหมครับ
ก็จัดการงานได้เอกสาร
แต่การทำแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าวิดีโอคุณเสียหายนะครับ
เหมือนกันกับ Word บน PC นะครับ
ถ้าคุณอยากจะกลับมาโชว์เต็มๆอีกครั้งหนึ่ง
หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้
ก็คลิกไปที่วิดีโอ แล้วก็กลับไปที่คำสั่งเดิมครับ playback trim video แล้วคุณก็ดึงกั้นหน้ากลับ ดึงกั้นหลังที่คุณเคยล่นเวลากลับให้สุดครับ แล้วก็โอเคออกมาครับ วิดีโอคุณก็จะโชว์เต็มๆครับ ดูเวลานะครับ เห็นไหมครับ กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ นี่คือคอนเซปต์ของคำสั่ง trim แต่ trim มีข้อแม้กับพวกวิดีโอที่มาจาก ออนไลน์ครับสังเกตนะครับผมคลิกภาพที่มาจากออนไลน์นะวิดีโอเป็นพวกออนไลน์ผมมาที่ playback สังเกตที่คำสั่ง trim ครับ จะเป็นสีเทาครับ ฉะนั้น คำสั่ง trim จะใช้กับวิดีโอที่มาจากบนเครื่อง ที่คุณมีการแทรกจากบนเครื่อง หรือ ที่แทรกมาจากการ จับภาพ ที่หน้าจอเท่านั้นครับที่เรียกว่าเป็น Screen Recording นะครับพอดีว่าในวิดีโอชุดนี้ผมไม่สามารถทำเป็นภาพ ของ Screen Recording ให้ดูได้นะครับเพราะว่าผมกำลังบันทึกอยู่ นะครับแต่ผมบอกขั้นตอนไปแล้วนะครับทุกท่านไปทำตามนะครับตามในที่ผมอธิบายตะกี้ นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ